กบ กบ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  จับ พี่น้องได้กบ ได้กบได้กบค่ะได้กบ ตัวบักใหญ่แล้วเห็น นี่ในที่สุดเราก็ได้แล้วหนึ่งตัว แล้วโอ้ตัวใหญ่ด้วย
ดึงปึ๊ดขึ้น
ยืนไปเลย
ครับสวัสดีครับนี่ก็คือเบาเบาของเราเนาะพี่น้องเนาะ นี่เบาของเราจะมาทำวุ้นเส้น หมกหมูสามชั้นพี่น้องอบหมูสามชั้นเนาะ คันเอิ้นอบหมูสามชั้นพี่น้อง วันนี้ อบวุ้นเส้นใส่หมูสามชั้นพี่น้อง แล้วก็ ไอ้เบาซื้อมาพี่น้อง พูดเราสัตว์ประสัตว์บอกตั้งไว้ด้วยพี่น้องเด้อ เราซื้อมาต้นสนต้นสน ไอ้ต้นสนนี่เราต้องไป เสียน้ำหมดเลยพี่น้องเด้อของแซ่บของแซ่บ ต้นสนสายฝนพวกเนี้ยของแซ่บกว่าคันเข้าซื้อแบบสำเร็จรูปมามันเละพี่น้องเวลาเขาเห็นมันเละมันเละนะพี่น้องเนาะเขาก็เขาก็เนี่ยนะมันจะน้อยแน่นะครับมันเละมันเละนะครับ ก่อนที่ลุงเอ่อก่อนที่ บ่าวเราจะเฮ็ดอีกพี่น้องมันมี เครื่องปรุงเขาเนาะ มีรสดี มีชูรสพริกไทยแล้วก็ซีอิ๊วดำหวานนะซอสหอยนางรมแล้วก็ซอสธรรมดาพี่น้อง เกลือนิดหน่อยแล้วก็ เครื่องเทศเท่าก็มีแค่นี้พี่น้องเอาแค่ กระเทียมนะพี่น้องเนาะ ก็ กระส่ายอันบ่พอใจก็เอาหอมก็ได้ หอมใส่น้ำจังน้อยก็ได้พี่น้องเป็นที่จะแซ่บอยู่ โอ้ย บ่าวหลาเพิ่งเฮ็ดเลิกงานมา พูดเล่าสั้นประสันเลย ขอประทานอภัยด้วยพี่น้องเพราะโคราชพี่น้องเนาะ โคราชเฮาก็มีเล่าหลาย ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เป็นเล่าเนาะคนคนบอกอีสานหลายนะ ไทยโคราชหลายมันเป็นไทยแต่เหลือพี่น้องก็ อยากอยู่ แต่ฟังออกแต่ฟังออกพี่น้องฟังออก แต่พูดถนัดพัฒนาบรรลุพี่น้องเนาะ เข้ามาเก็บไว้นี่ก่อน นี่ ก่อน คือเบิ่งคือนี่เบิ่งพี่น้องเด้อ แต่สูตรนี้ชิมพดนแซ่บคัก กินหลายเยอะไก่กินหลายรอบกินรอบแล้วแซ่บเบิ่งพี่น้องแซ่บแซ่บ นั่นล่ะเอามาหั่นก่อนพี่น้องหั่นมาหั่นมันจะกินชิ้นใหญ่โพดพี่น้องเนาะ ใหญ่โพด อืม บาดนี้ ไอ้บ้าวไปใส่เลยพี่น้อง ใส่ดูดี ใส่พอแซ่บพี่น้อง งบ โอเอฟอบหมูสามชั้นใส่วุ้นเส้นพี่น้องนี่ มีไก่น้ำนี่มีไก่แก้มน้ำนี่ ใส่ชูรสไป นี่ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องโน่โน่ไอ้มากหลายครับ ล่านแต่ท่านล่านเนี่ยท่านล่าน เอา ใส่นี่ ซอสปรุงรสฝาเขียว ฝาแดงก็แซ่บกัน แล้วก็ หัวหอยอะไรอยู่พี่น้อง ปลาพริกไทยพี่น้องไทย ไทยได้ไหมก็ ว่า แก่วัดไรวัดพี่น้องแล้วก็ มีไหม ท่านปาดชื่อน้ำหวาน เสริมเสียงเสริมสีสันอะไรนะวะ อย่า ไปใส่หลายเลยมันสี เสียหลายต้องใส่หลายไปพี่น้องมันมันจะเป็นแค่สีสันซื่อนะแต่ว่า ขอขอใส่มือได้ป่ะเนี่ยขอใส่มือได้ อันนี้ใส่เครื่องไว้พี่น้องใส่เลยใส่เลย ใส่มือ เราก็จะเอาน้ำไปหนึ่งเนาะ หมูสับท่านท่านเห็นเพราะว่า ไอ้เบา หนึ่งไว้รอแล้วเพราะว่าขันเข้าใส่นี่ปั๊บวุ้นเส้นมันสุกก่อนพี่น้องวุ้นเส้นขอโทษนะจะเก็บเอาเพราะว่า ไอ้วุ้นเส้นต้องไปแช่น้ำก่อนพี่น้องประมาณตั้งหาที่สามที่จะต่ำพี่น้องเนาะแต่ว่า เราเข้าอบนะครับมันสุกด้วย นะครับ หอมเลยพี่น้องหอมหอมขนาดได้พี่น้องคันนี้อย่างอื่นใส่แซ่บคักเลย โอเคละ เดี๋ยวเข้าไปใส่หม้อหนึ่งนะพี่น้องเนาะ จบเลย ปักเลยครับใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาหนึ่งกันพี่น้องเดี๋ยวเข้ามาหนึ่งกัน ครับตอนนี้ ไอ้บ้าว่าหนึ่งหมูหมูไว้นะพี่น้องนะหมูสามชั้นนี่ คือให้มันสุกพี่น้องให้มันสุกเพราะว่าแล้วเขาใส่วุ้นเส้นไปเนี่ย มันสิได้การเขาใส่พร้อมกันหมูจะว่าสุกมันจะเป็นเขาเรียกอะไรพยาธิพี่น้องเนาะ นี่ ไอ้บ่าวใส่ไปเลย ที่เขาเอาไว้นะ นี่สูตรเด็ดพี่น้องสูตรเด็ดเลยเนี่ยสูตรเด็ดเลยแซ่บพร้อม แซ่บ เนาะ แซ่บหลาย แล้วก็ ใส่ผักลงไป อันนี้ต้อง เขาก็ใส่ผักลงไปโอ้ยไฟเหนียวไฟดับ ไฟดับไอ้เบาเลยอย่าไฟดับนี่ใส่ มีหอมใส่ก็แซ่บใส่นี่ก็ได้แซ่บ เนาะ ขัดขนาดของแซ่บ ที่หมดเลยทุกอย่าง ถ่ายรูปจะหน่อยนะเป็นตาแซ่บ แซ่บครับ เขาก็ทาจน ทาหรือว่ารอจนให้มันสุกพี่น้องสุกเนาะ ทาจะหน่อยนึงทาก่อน มันสุกคนมืออีกทีนึงเนาะ บ่ดูจะเกินรอ ครับ หลังหลังจากเราอบกันนานแล้วน่าจะสุกแล้วพี่น้องแต่ผักเนี่ย ขนาดนี้กำลังดีพี่น้อง เอาพี่น้องเนาะขนาดนี้กำลังดีเพราะว่ากำลังแซ่บเนาะ เดี๋ยวไอ้เบาขออย่าตักก่อนพี่น้องตักก่อนตักใส่จานเนาะพี่น้องเนาะของแซ่บตรงนี้สิ ที่แรกเราชิมก่อนชิมก่อนแซ่บ ชิมแล้วมันแซ่บพี่น้องแซ่บอีดีอันผู้ใดบ่เคยเฮ็ดนี่เฮ็ดเบิ่งตำไอ้เบา แซ่บหลาย เส้นก็นุ่ม บ่เละ เหนียวดี อืมอืม แซ่บพี่น้องแซ่บ ใส่มือก่อน อืมสุดยอดเลย แซ่บหลาย โอเคเลยพี่น้อง เดี๋ยวตักใส่จานพี่น้อง ครับนี่ครับเสร็จแล้วครับ หมูสามชั้นอบวุ้นเส้นนะครับ ที่อร่อยที่สุด พี่น้องเนาะตัวหมูสามชั้นอบวุ้นเส้นนะพี่น้องแซ่บไอเนี่ยสุดยอดเลยผมแซ่บเนี่ย ว่าไอ้บ่าวก็พูดพูดเดียวเนาะแล้วก็พูดภาษาเราว่าเป็นปะไหนแต่ว่า ฟังได้ฟังได้เบิดเลยเพราะลุงน้องเป็นเป็นคนอีสานหลายเนาะพี่น้องเนาะ แล้วไอ้แล้วไอ้บ่าวก็เป็นคนโคราชนำนะครับพี่น้องหรือว่าเป็นคนโคราชพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยแซ่บหลายคันเฮามี หอมผักชีโรยหน้าแซ่บกว่านี้ยิ่งกว่านี้พี่น้อง โอเคนะครับสวัสดีครับที่ชมคลิปสวัสดีครับแต่อย่าลืมกดติดตามให้ ทีมงาน บ่าวโคราชและก็ลูกอีสานบ้านนาด้วยนะครับสวัสดีครับ